สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับน้องๆครับ จำได้ไหมครับสิ่งที่คุณหมอพันธ์ศักดิ์กูรูรักของเราเนี่ยเคยบอกเอาไว้ ก่อนที่เราจะแต่งงานกันเนี่ยนะครับควรจะเปิดตาทั้งสองดวงเปิดหูทั้งสองข้าง
ค่ะ
มองคนรักให้ดีๆครับแบบมีสตินะฮะ เราจะได้ไม่ทำให้ความรักเนี่ยมันบังตาเราครับ
จำได้สิคะแล้วถ้าแต่งงานใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันแล้วนะคะเราก็ต้องหัดปิดตาปิดปากปิดหูซะบ้างนะคะปิดไว้อย่างละข้างก็ยังดีค่ะ
ลองเอาคำแนะนำของคุณหมอคนเก่งของเราไปใช้ดูนะครับขอบอกได้เลยว่าของเขาดีจริง work แน่ๆครับ
แต่ว่าตอนนี้ไปชมไฮไลท์ของรายการกันก่อนเลยค่ะ
เห็นรุ่นพี่ทำแล้วมันเท่ดีมันเป็นเทรนด์คนตามจีบคนตามชอบอะไรอย่างเงี้ยมันมันแฟชั่นอยู่แล้วอะ
คบผู้ชายคบทำไมคบไปเสียเวลาคบทอมดีกว่าน่ารักและจริงใจ
ไม่มีประจำเดือน อวัยวะเพศเป็นถุงตันอาการภายนอกจะต้องเป็นผู้หญิงหมดเขาถึงมั่นใจว่าตัวเองเป็นผู้หญิงล้านเปอร์เซ็นต์
เมื่อความรักสลับขั้วมารักเพศเดียวกันเป็นแฟชั่นหรือว่ารักจริง
แฟชั่นค่ะ
น่าจะรักกันจริงๆนะ
มันน่าจะเป็นรักจริงมากกว่าถ้าเราไม่ได้รักกันเราคงแบบคบกันไม่ได้จริงๆอะค่ะอาจจะเป็นแฟชั่นก็ได้เขาอาจจะแบบเออเห็นว่ามันดูเท่ดีเลย
ก็ถ้าเกิดรักจริงๆก็เอาให้เต็มที่ไปเลยแต่ถ้าเกิดแค่เป็นแฟชั่นก็หาตัวเองให้เจอก่อนดีกว่าแล้วค่อยเราค่อยมาดูว่าเรารักเพศเดียวกันจริงๆหรือเปล่า
รักเพศเดียวกันจะเป็นแฟชั่นหรือว่ารักจริงหวังแต่งเราคงต้องฟังเสียงของน้องๆคนเก่งสองทีมของโรงเรียนหญิงล้วนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์กันแล้วล่ะครับแต่ว่าจะทีมชื่ออะไรกันบ้างไปรู้จักกันเลย
ทีมของข้าพเจ้าก่อน สาวๆเชิญครับ
สวัสดีค่ะพวกเราสตรีไทยค่ะ พวกเราเสงี่ยมสี
เอาล่ะตอนนี้มาทำความรู้จักกับสองกัปตันทีมดีกว่านะครับเชิญครับเชิญอัพผมให้เพื่อนด้วยนะครับ
เชิญเลยค่ะ ตรงกลางเลย
ทั้งสองสาวได้พร้อมแล้ว เชิญเปิดแผ่นป้ายเลยเชิญครับ สตรีไทยของผมได้รักจริง
ส่วนเสงี่ยมศรีค่ะได้หัวข้อรักแบบแฟชั่นค่ะ
สาวพร้อมกันไหมเอ่ย น้องๆพร้อมกันไหมครับ ถ้าเกิดพร้อมกันแล้วลุยกันเลย
ลุยกันเลยค่ะ
อย่าลืมโอ้ โอ้ โอ้
รักของเพศเดียวกันเนี่ยเป็นแบบแฟชั่นหรือว่ารักจริงหวังแต่งคะ
แฟชั่นชัวร์ๆค่ะ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นแบบแฟชั่นมั่นใจขนาดนี้
ก็ตอนนี้เทรนด์ ทอมดี้กำลังมาแรงเลยค่ะ
พี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันรักจริงหรือว่ามันเป็นแฟชั่น รักเพศเดียวกัน รักจริงได้หรือเปล่า
ได้ค่ะเพราะว่ารักจริงเนี่ยไม่มีพรมแดนความรักเกิดขึ้นได้ทุกๆเวลาทุกคนเราเกิดมาทุกๆคนต้องมีความรักอยู่แล้วแน่นอน
คบผู้ชายเนี่ยในฐานะเด็กที่อยู่ในวัยเรียนเนี่ยข้อเสียมันมีอะไรบ้างตอนนี้
อ่ะมันอันตรายอะไรอย่างงี้ใช่ผู้ชายที่แบบเออเข้ามาในชีวิตเราอาจจะแบบเป็นคนที่เขาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาหลอกเรามางูอย่างงี้เราอยู่ในวัยเรียนบอกบางอะไรอย่างเงี้ยทนุถนอมแล้วก็
บอกบางเหรอ
บอกบาง
ไม่ใช่นะ
จิตใจค่ะจิตใจไม่ใช่ตัวจิตจีเอง
ดูมาด้วยนะ สตรีไทย
เราขอเสียงปรบมือดังๆค่ะต้อนรับคุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอเชิญเลยค่ะ
ครับ
วันนี้หัวข้อเราน่าสนใจนะคุณหมอครับ
ครับ
รักเพศเดียวกันแฟชั่นหรือว่ารักจริงนะครับเดี๋ยวตอนนี้คุณหมอไปพักตรงนี้ก่อนแล้วก็ลองฟังความคิดของน้องๆนะครับ
ได้
เชิญเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือคุณหมอด้วยครับ
อ่าแล้วตอนนี้เครื่องของพวกเขาก็ร้อนกันเต็มที่แล้วล่ะค่ะงั้นเดี๋ยวขอเชิญทีมแรกกันก่อนเลยนะคะทีมเสงี่ยมศรีค่ะ เชิญเลย
จากสื่อ ละครรายการทีวีพิธีกรนิยายที่เห็นเพื่อนๆอ่านกัน ก็เป็นทอมดีอย่างพวกเราหญิงล้วนอย่างนี้ คือ บางทีมันแบบตามรุ่นพี่เอ้ยเห็นรุ่นพี่ทำแล้วมันเท่ดีมันเป็นเทรนด์คนตามจีบคนตามชอบอะไรอย่างเงี้ยมันมันแฟชั่นอยู่แล้วอ่ะคือพูดมันก็ใช่อ่ะ สรุปเลยละกัน อ่านอ่านรักเพศเดียวกันแฟชั่นชัวร์
น่ารักดีนะและเป็นวิธีการ present ที่เออเขาเรียกว่าดุดันดุดันใช่
แต่ก็ดูจริงใจดีนะแฟชั่นชัวร์
ฟังพี่บ้างดีกว่า
ใช่แล้วเห็นบอกว่ามีของเด็ดรออยู่นะคะเดี๋ยวต้องเชิญทีมฝั่งพี่ภูมิเลยค่ะกับทีม สตรีไทยค่ะ เชิญเลย
คนเราเกิดมามีความรักได้ทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันหรือเพศตรงข้าม
ครับ
ปลอดภัยไร้สารค่ะคบเพศเดียวกันไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายไปไหนมาไหนด้วยกันอ่ะพ่อแม่หมดห่วงใช่ไหมมีมองไปทางไหนก็อ่ะเหมือนฉันนี่เองเหมือนเราส่องกระจกปลอดภัยแน่นอน มีอะไรที่เหมือนกันอันนี้แน่นอนมากมองไปนี่ก็อ่ะฉันก็มีอย่างนี้เธอก็มีอย่างนี้คนเราเกิดมาเป็นคู่กันต้องมีอะไรที่เหมือนเหมือนกันถูกไหมคะ ตลก ตลกค่ะ คบผู้ชายคบทำไมคบไปเสียเวลาคบทอมดีกว่าน่ารักและจริงใจ
ขอคุยกับสาวๆหน่อยกันแล้วกันนะครับอยากได้ความคิดเห็นว่าน้องๆในโรงเรียนสายน้ำผึ้งเนี่ยมีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง รักเพศเดียวกัน แฟชั่น หรือว่าเรื่องจริง
เรื่องจริง ก็มันมีอะไรที่เหมือนเหมือนกัน
สำหรับเราอ่ะเราคิดว่ามันเป็นแฟชั่นหรือว่ามันรักจริงได้
เป็นแฟชั่นค่ะ
ทำไมนะ
โลกสร้างให้เราผู้หญิงกับผู้ชายคู่กันค่ะ
เขาบอกว่าเนื้อคู่มันต้องมีอะไรเหมือนเหมือนกันน่ะ
มีแล้วอยากเห็นของคนอื่นอยากเห็นของคนอื่นบ้าง
อย่างเช่นอะไรอย่างเช่นอะไร
ลูกกระเดือก
ลูกกระเดือกลูกกระเดือกหนวดเขาอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมเราถึงได้เออคบคบสาวด้วยกันน่ะเออ
เป็นผู้หญิงด้วยกันมันรู้ใจอะค่ะ
รักเพศเดียวกันเนี่ยแฟชั่นหรือรักจริงฟันธงเลย
รักจริงค่ะ
รักจริงครับ
บทสรุปของความรักของการรักเพศเดียวกันจะเป็นยังไงนะคะคงต้องให้คุณหมอพันศักดิ์กูรูรักของเราให้ข้อคิดดีๆแล้วล่ะค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณหมอพันศักดิ์ด้วยค่ะ
รักจริงกับแฟชั่น แฟชั่นหรืออาจจะเรียกว่า in trend ใครเขาทำตามก็ต้องทำตามเขาบ้างเราใช้คำนั้นถูกต้องไหมครับ อันนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดตอบตามความเห็นก่อนเลยผมอยากจะเห็นเยาวชนรุ่นน้องๆเนี่ย ไม่ตามใครเขาไปโดยที่เขาโดนชักจูงอย่างเดียวโดยที่เราไม่มีวิจารณญาณน้องว่าถูกต้องไหมครับ การจะ in trend อะไรเนี่ยให้เลือกดูก่อนว่า in trend อันนั้นเป็นไปเพื่อแฟชั่นเพื่อการค้าหรือเพื่อทำให้ตัวเองมีชื่อเสียงหรือเปล่า ต่อมาเรื่องรักจริง คราวนี้สำคัญมาก ในฐานะที่เป็นหมอจะต้องบอกน้องๆเลยว่าความรักนั้นเป็นสิ่งที่ประเสริฐเลิศที่สุดในยุคนี้และในทุกๆยุค คนเราจะมีชีวิตอยู่ได้คนเราจะมีความสุขต่อไปในอนาคตนั้นต้องมีความรัก ความรัก ในฐานะคนที่จะอยู่คู่กันนั้นไม่เคยบ่งบอกว่าผู้ชายต้องรักผู้หญิงผู้ชายรักผู้ชายก็ได้ผู้หญิงรักผู้หญิงก็ได้แต่ โดยส่วนใหญ่แล้วความรักที่เกิดระหว่างชายหญิงนั้นเป็นไปตามธรรมชาติเพื่อเราจะได้ดำรงคงอยู่ในโลกนี้น้องลองนึกดูสิถ้าเกิดผู้หญิงอยู่กับผู้หญิงหมดผู้ชายอยู่กับผู้ชายหมดเราจะสูญพันธุ์ไหมครับ มนุษย์นะครับโดยสัญชาตญาณโดยตรงแล้วครับอยากจะบอกน้องๆว่าผู้ชายอยากจะเป็นพ่อ ผู้หญิงเกิดมาอยากจะเป็นแม่แต่ถามว่าทำไมผู้หญิงบางคนเป็นทอม จะมีอยู่ทอมสองอย่าง หนึ่งทอมจริง สองทอมแฟชั่น นะต่างกันอย่างไรครับทอมจริงนั้นก็คือผู้หญิงซึ่งเกิดมาและเห็นประสบการณ์ระหว่างที่เจริญเติบโตมาไม่ว่าจะเป็นพ่อซึ่งทำร้ายแม่ หรือบางทีก็เห็นแม่เอ่อเป็นคนอ่อนแอทำโน่นทำนี่ไม่ได้เลยต้องพึ่งโน้นพึ่งนี้เขาก็ไม่อยากเป็นผู้หญิงเขาก็เลยอยากให้เป็นผู้ชายนั่นคือทอมจริงๆและทอมจริงๆจะไม่เปลี่ยนไปเป็นผู้หญิงซึ่งจะไปรักผู้ชายเด็ดขาดครับ แต่ทอมแฟชั่นหมายความว่ายังไงหมายความว่าระหว่างที่เรียนโอ้ก็ฉันเป็นสาวหล่อฉันลองจีบสาวอยู่หน่อยรู้สึกมันเท่เพราะอยู่โรงเรียนผู้หญิงพวกนั้นพอเรียนจบแล้วเจอผู้ชายซึ่งน่ารักแล้วดีเข้ามาก็เปลี่ยนจากทอมเป็นผู้หญิงได้เหมือนกัน เช่นเดียวกับผู้หญิงที่เป็นดี้ ระหว่างที่เรียนนี้บางทีเราก็ชอบโอ้ผู้หญิงด้วยกันพูดจากันรู้เรื่องแต่งตัวก็เหมือนกันอาบน้ำอาบน้ำด้วยกันไม่ต้องเ, เขินอายใครแต่บางทีก็เขินอายเหมือนกันถ้าขนาดไม่เท่ากัน นะครับคือการจะรักเพศไหนเนี่ยเป็นรสนิยมทางเพศอย่างหนึ่ง แต่เวลาเราจะ เป็นแบบไหนเนี่ยก็ขอให้เรานั่งมองว่าเรารักจริงหรือเปล่า ถ้ารักจริงก็จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคของรักจริงไปให้ได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงรักชายหญิงรักหญิงหรือไปเจอชายรักชายเพราะถ้ารักจริงแล้วจะสามารถเอาชนะอุปสรรคได้แต่ถ้าเกิดซ้อมๆเป็นแฟชั่นเล่นๆถึงเวลาก็เปลี่ยนแปลงเองนะครับอันนี้ก็จะตอบผู้ชมทางบ้านได้ว่าถ้าลูกๆเราเป็นแบบไหนก็ให้ดูเถอะว่าถ้าเขาเป็นจริงแล้วไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับเพราะเปลี่ยนให้ตายก็ไม่เปลี่ยนแต่ถ้าเกิดเขาไม่ใช่ถึงเวลาเขาก็เปลี่ยนมาอย่างที่ควรจะเป็นเองครับ
โอ้โห
ชัดเจนอีกแล้วอ่ะ
ใช่แล้วค่ะชัดเจนแล้วก็ตรงประเด็นทุกๆครั้งเลยนะคะ
ช่วงหน้าลุยกันต่อชูรักชูรสครับ
สักครู่เดียวค่ะ
ไม่มีประจำเดือนอวัยวะเพศเป็นถุงตันอาการภายนอกจะต้องเป็นผู้หญิงหมดเขาถึงมั่นใจว่าตัวเองเป็นผู้หญิง
ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ล้านเปอร์เซ็นต์
ขอต้อนรับคุณหมอชัญวลีศรีสุโขเข้าสู่รายการนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเริ่มที่คำถามแรกเลยนะคะคุณผู้หญิงที่สงสัยในเพศของตัวเองนะคะเขียนมาถามว่าหนูอายุ
อืมค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ปียังไม่เคยมีประจำเดือนเลยค่ะเวลามีอะไรกับแฟนจะสอดใส่ได้นิดเดียวคือแค่หัวอวัยวะเพศชายเท่านั้นเองแล้วก็จะดันไม่เข้าอีกเลยและไม่ค่อยมีน้ำหล่อลื่นด้วยนะคะหนูเองเคยลองเอานิ้วแหย่เข้าไปในช่องคลอดปรากฏว่าแหย่ได้นิดเดียวก็รู้สึกว่าตันแล้วนะคะและกลิ่นตัวของหนูมีกลิ่นตัวคล้ายผู้ชายค่ะบางครั้งเนี่ยแฟนก็ยังถามว่าไปแปลงเพศมาหรือเปล่าแต่หนูมั่นใจค่ะคุณหมอว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้หญิงล้านเปอร์เซ็นต์นะคะทำไมหนูถึงไม่มีประจำเดือนต้องทำยังไงต่อไปคะต้องผ่าตัดแก้ไขหรือเปล่าและถ้าหากจะมีลูกสามารถมีได้หรือไม่อยากขอคำแนะนำคุณหมอด้วยค่ะหนักใจมากๆค่ะ
อืมค่ะ อืม อืม
น่าสน
ในคุณผู้หญิงทุกคนเนี่ยอายุสิบสี่ปีถ้าเรามีเต้านมนะคะมีเต้านมมีอวัยวะเพศสืบพันธุ์แล้วยังไม่มีประจำเดือนอาจจะรอได้จนถึงสิบหกปี
ครับ ครับ
แต่ถ้าสิบหกปีไม่มีประจำเดือนแล้วนะคะถือว่าผิดปกติต้องไปพบแพทย์
อ๋อ
ค่ะ
ฉะนั้นยี่สิบเจ็ดปี
ใช่ค่ะ
ไม่ปกติแล้วค่ะ
ค่ะ
อาการของโรคของเขาเนี่ยค่ะนี่เป็นเรียกว่าเป็นโรคนะคะก็คือ
ค่ะ
ครับ
ไม่มีประจำเดือน อวัยวะเพศเป็นถุงตัน อาการภายนอกจะต้องเป็นผู้หญิงหมดเขาถึงมั่นใจว่าตัวเองเป็นผู้หญิง
ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่ะ
ทีเดียว ทีนี้ถามว่าอาการอย่างนี้มีโรคอะไรที่เป็นไปได้ โรคอันที่หนึ่งก็คือโรคความผิดปกติ แต่พันธุกรรมเป็นผู้หญิงแต่ว่าช่องคลอดไม่สร้าง
ค่ะ
โอ้
นะคะเขาเรียกว่าเป็นโรค Rokitansky Kuster Hauser syndrome เนี่ยนะคะ
โอ
ค่ะ
้
โรคนี้ก็คือเป็นผู้หญิงโครโมโซมก็คือหน่วยพันธุกรรมเป็นผู้หญิง ผู้หญิงนี่มีหน่วยพันธุกรรมเป็น สี่สิบหก เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะ
ค่ะ
ครับ
ของผู้ชายเป็นหน่วยพันธุกรรมเป็น สี่สิบหก เอ็กซ์ วาย
ครับ
โรคที่ว่านั้นคือจริงๆก็เป็นผู้หญิง
อืม
สี่สิบหก เอ็กซ์ เอ็กซ์ เป็นโครโมโซมหรือหน่วยพันธุกรรม แต่แสดงออกก็คือว่าเนื่องจากมดลูกฝ่อนะคะ
ค่ะ
ช่องคลอดฝ่อ นะคะ แต่ยังมีรังไข่ก็คือเป็นผู้หญิงแต่ช่องคลอดเป็นถุงตันและไม่มีประจำเดือน
อ๋อ
อืม
โรคนี้เจอค่อนข้างเยอะ คุณผู้หญิง ห้าพัน คนจะเจอโรคนี้หนึ่งคน
โอ้
แล้วครับ
ฉะนั้นในทุกจังหวัดเราจะเจอคุณผู้หญิงที่ไม่มีประจำเดือน ช่องคลอดเป็นถุงตัน
ค่ะ
นี่โรคที่สองก็คือโรคกระเทยเทียม กระเทยเทียมนี่ก็ต่างจากกระเทยที่เราพบเห็นกันทั่วไปนะคะ
ครับ
กระเทยเทียมนี่ก็คือ อวัยวะเพศนะคะ กับโครโมโซมหรือหน่วยพันธุกรรมไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เช่นหน่วยพันธุกรรมเป็นผู้หญิงเป็น สี่สิบหก เอ็กซ์ เอ็กซ์ แต่ภายนอกเป็นผู้ชาย
อ๋อ
มีอวัยวะเพศเหมือนผู้ชายเลย
ค่ะ
เหรอครับ
นะคะอีกอันนึงคือกระเทยเทียมผู้ชาย
ครับ
โครโมโซมเป็นผู้ชาย แต่แสดงออกภายนอกเป็นผู้หญิง อันนี้เป็นโรค
มีเต้านม มีอวัยวะเพศ
ชายมีเต้านมอวัยวะเพศ แต่อวัยวะเพศนี่จะเป็นถุงตัน
อืม
ค่ะ
และถ้าตรวจดีๆ อาจจะเจอลูกอัณฑะอยู่ในตัว
โอ
โอ้ย้เหรอครับ
แอบอยู่ เช่นแอบอยู่ในท้อง
ค่ะ
แอบอยู่ตรงขาหนีบนะคะ อันนี้ก็เรียกมีชื่อเรียกของเขาก็คือ Testicular Feminizing Syndrome
ค่ะ
อืม
นะคะ ก็คือเป็นกระเทยเทียมผู้ชาย จริงๆเรามีเยอะนะคะ
ครับ
ค่ะ
สองหมื่น ถึง หกหมื่น คนของผู้ชาย
ครับผม
จะเจอกระเทยเทียมหนึ่งคนนะคะ
ค่ะ
ทีนี้กระเทยเทียมนั้นเจอเยอะที่ดังที่สุดตอนนี้ก็คือซามัญญา
นักวิ่ง
นะคะนักวิ่ง
อ๋อ ค่ะ
ผู้หญิง แต่ไปตรวจแล้วว่าเป็นโครโมโซมผู้ชาย
อืม
ทางหมอตัดสินว่าไม่ให้ริบ เนื่องจากว่าเขาเลี้ยงดูเป็นแบบผู้หญิงและอวัยวะเพศภายนอกเป็นผู้หญิงหมด
ครับ ทุกอย่างเป็นผู้หญิงหมดเลย
ค่ะ
ใช่
อืม
แค่โครโมโซมเท่านั้นน่ะ
แต่ว่ามีโครโมโซมเป็นผู้ชาย
อ๋อ
อันนี้ก็เรียกว่ากระเทยเทียม รายนี้เรายังไม่สามารถฟันธงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นโลกิเทนสกี้หรือว่าเป็นโรค Testicular
ต้องไปตรวจก่อน
ครับ
Feminizing ต้องไปตรวจก่อน แต่เดาว่าจะเป็นทางสองมากกว่านะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นสิ่งที่แนะนำก็คือไปพบแพทย์
ครับ
ไปตรวจดู และไม่ต้องกังวลคุณเป็นผู้หญิงแน่นอน
อืมคุณเป็นผู้หญิงครับตอนนี้คุณกำลังนั้นอยู่
ร่างกายคุณเป็นผู้หญิงแน่นอนคุณสามารถแต่งงานได้
ค่ะ
ครับ
นะคะ แต่กรณีที่โครโมโซมคุณเป็นเพศชาย คุณไม่มีลูก ช่องคลอดเป็นถุงตันก็แก้ได้โดยการทำช่องคลอดขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
ซึ่งการผ่าตัดศัลยกรรมปัจจุบันไม่ยากเลย
ครับ
ค่ะ
นะคะ ก็สามารถทำช่องคลอดอาจจะมีส่วนของเขาก็จะมีส่วนของรกนะคะ
ครับ
มาเป็นเยื่อหุ้มข้างในก็ได้
อืม
อืม
หรือจะส่วนของลำไส้มาหุ้มข้างในเป็นช่องคลอดเทียมขึ้นมาก็ได้
ค่ะ
ฉะนั้นสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้แต่ไม่มีลูก
ครับ
บางทีต้องคุยกับคุณสามีในอนาคตว่าของเรามีความผิดปกติทางฮอร์โมน ซึ่งไม่สามารถมีลูกได้
ครับ
อืม
นะคะ
โอ้นะฮะก็เป็นกำลังใจให้กันเลยกันเพราะตอนนี้คงจะกลุ้มใหญ่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับเอาละครับตอนนี้เรามาพูดคุยกับอีกหนึ่งสายจากทางบ้านกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ คุณโมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เพิ่งจะแต่งงานได้หกเดือน แต่ว่า
อืม
ก็คือท้องตอนนี้ตั้งครรภ์ได้สองเดือนแล้วค่ะคุณ
อืม
ค่ะค่ะ
หมอ แล้วทีนี้กลัวคุณสามีไปกุ๊กกิ๊กนอกบ้านนะคะ
ค่ะ
อืม
คือตอนตั้งครรภ์นี่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้หรือเปล่าคะ
อืม
ค่ะ
ทำไมคุณโมถึงคิดว่ามีเพศสัมพันธ์ไม่ได้หรือเปล่าคะ
คิดว่าจะไปกระทบเด็กในครรภ์หรือเปล่ากับลูกเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เป็นห่วงลูกรักลูกค่ะ
อืม หลายคนก็คิดผมก็คิดนะคุณหมอบางที
อืม
แต่ก็เป็นห่วงสามีด้วยค่ะก่อนไปนอกบ้านค่ะ
แบบว่านะ <laughs> เออ ดีเป็นห่วงทุกคนนะ น่ารักจังเลยคุณโมนะ
ค่ะ เวลาตั้งครรภ์นะคะสามารถมีเพศ
ค่ะ
ค่ะ
สัมพันธ์ได้ตั้งแต่วันแรกของการตั้งครรภ์
อืม
จนถึงวันสุดท้ายก่อนคลอดค่ะ
เหรอครับ
ตลอดเก้า เดือนเลยเหรอคะ?
ตลอดเก้า เดือนเลย ภายใน สาม เดือนแรกนะคะ
ค่ะ
มดลูกยังไม่โตมาก ก็คือลอยมาที่อุ้งเชิงกรานนิดหน่อย สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ทุกท่า
อืม อ
อืม
นะคะที่เคยมีเพศสัมพันธ์แต่ไม่พิสดาร
า ค่ะ
ครับ
นะคะ และก็ถ้าจะมีเพศสัมพันธ์โดยการที่ฝ่ายชายใช้ปาก ห้ามใช้ปากเป่าลมเข้าไปในช่องคลอด
อ๋อเหรอครับ
เพราะว่าในช่วงที่คุณแม่ท้องเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เส้นเลือดจะขยาย ถ้าเกิดมีเส้นเลือดฉีกขาดและลมเข้าไปในเส้นเลือดคุณแม่เสียชีวิตได้ อันนี้มีรายงานนะ
อุ้ย
ค่ะ
คะ รายงานที่เสียชีวิตจากการเป่าลมไปในช่องคลอดในคุณแม่ตั้งครรภ์
โอ้
พอ สี่ถึงหก เดือน
ค่ะ
จะเป็นช่วงผู้หญิงที่สวยที่สุดนะคะ
เหรอครับ
อาเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวล
ฮอร์โมนเปล่งปลั่ง ตาวิบวิบมีประกายนะ
เนี่ยถึงได้สวยขนาดนี้น้องๆของเราอย่างนี้ใช่
โอ้โฮขนาดนั้นบิ
ฉะนั้นช่วง สี่ถึงหก เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณผู้หญิงมีความสุข และเราก็ไม่อุ้ยอ้าย
อืม
งานวิจัยพบว่าช่วงนี้เนี่ยคุณผู้หญิงเนี่ยต้องการมีเพศสัมพันธ์มากขึ้น
จะมีอารมณ์ทางเพศ
อา
อารมณ์ทางเพศมากขึ้น และก็ทำให้ถึงจุดสุดยอดได้ดี
เหรอ
และ
ค่ะ
ครับ
รุนแรงขึ้น เนื่องจากว่ามีเลือดมาเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย
โอ้
ค่ะ
ตรงนี้ก็สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ตามความต้องการ
สี่ถึงกี่เดือนนะครับ
สี่ถึงหกเดือนค่ะ
สี่ถึงหกเดือนค่ะช่วงไตรมาสที่
สี่ถึงหกเดือน
สองตรงกลางเลย
อืมคุณโมเหลือเหลือรออีกสองเดือน
ฉะนั้นช่วง
<chuckles>
สี่ถึงหก เดือนต้องเลือกท่วงท่าลีลารัก
ค่ะ
ครับผม
นะคะเนื่องจากคุณผู้หญิงท้องเริ่มโต
อืม
ต้องไม่เป็นท่าที่ฝ่ายชายทับพุง ฉะนั้นท่าที่เหมาะสมที่สุดก็คือท่านอนตะแคงเข้าหากันหรือเรียกว่าท่ากรรไกรหรือว่าท่าช้อน
อืม ครับ
นะคะ
อืม
สปูนครับ
ท่าช้อนคือท่ากรรไกรก็คือแยกขานอนตะแคงเข้าหากันเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ครับ
ท่าช้อนสปูนเนี่ยนะคะ ก็คือหันหน้าไปทางเดียวกัน ฝ่ายชายก็จะโอบกอดให้ความอบอุ่นฝ่ายหญิงได้ อันนี้ก็เป็นท่าที่แนะนำ
ครับ
พอ เจ็ดถึงเก้า เดือนนะคะ
ไตรมาสสุดท้ายค่ะ
ไตรมาสสุดท้าย เพราะว่าคุณผู้หญิงเริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ แบกหนักแล้วก็จะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะตรงนี้ก็จะความต้องการทางเพศลดลง
ค่ะ อ๋
อืม
แต่ก็สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้
อ
อันนี้คืองานวิจัยของคนส่วนใหญ่
ค่ะ
แต่มีคุณผู้หญิงบางท่านซึ่งแตกต่างจากตรงนี้นะคะ เช่นว่า
ครับ
มีความรู้สึกทางเพศตลอดเวลาเลย
เหรอฮะ
ตั้งแต่เดือนหนึ่งถึงเดือนเก้าเลย
อืม ค่ะ
อืม
หรือบางคนก็หมดอารมณ์เลย ก็สรุปว่าเวลาตั้งครรภ์นะคะสามารถมีเพศ
ค่ะ
ค่ะ
สัมพันธ์ได้ตั้งแต่วันแรกของการตั้งครรภ์
อืม
จนถึงวันสุดท้ายก่อนคลอด ถ้าไม่มีกรณีดังต่อไปนี้นะคะ
ค่ะ
อืม
ข้อที่หนึ่งก็คือมีอาการจะแท้ง
อืม
ก็คือมีเลือดออกจากช่องคลอด
ครับ
ค่ะ
นะคะ อันที่สองเคยเป็นแท้งมาบ่อยๆ เช่นก่อนหน้านี้ซึ่งไม่ใช่คุณโม คุณโมเพิ่งท้อง ก่อนหน้านี้สามท้องที่แล้ว
ค่ะ
แท้งรวดเลย
โอ้ย
โอ
นะคะอันนี้ก็เรียกว่าแท้งเป็นเป็นนิจสินหรือเป็นอาจิน
้
ครับ
ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็อาจจะต้องเว้นเพศสัมพันธ์ สามหรือกรณีที่ท้องโตแล้ว
อืม
มีอาการจะคลอดก่อนก่อนก่อนกำหนด
อืม
ค่ะ
ซึ่งคุณหมอบอกว่าเอออันนี้จะคลอดก่อนกำหนดนะอันนี้ต้องเว้นเพศสัมพันธ์สี่หรือมีน้ำเดินทางออกก่อนที่จะคลอด
มันน้ำเดินเป็นยังไงคะ
มีนะ น้ำเดินก็คือน้ำไหลออกมาเป็นน้ำคร่ำรั่วออก
อ๋อ
อืม
มานะคะน้ำคร่ำรั่วออกมาแล้วก็หยุดไปแล้วประเด็นที่ห้าก็คือมีเพศสัมพันธ์แล้วเกิดความเจ็บปวดมาก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หรือบางคนมีโรคนะคะซึ่งก็เป็นข้อห้ามอีกเช่นเดียวกันเช่น
อืม
โรคความดันโลหิตสูงร่วมกับการบวมก็คือโรคครรภ์เป็นพิษ
ครับ
ค่ะ
นะคะถ้าเรามีโรคซึ่งอาจจะมีปัญหาและอุปสรรคในการมีเพศสัมพันธ์อันนี้ก็ต้องเว้นมีเพศสัมพันธ์เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมดานะคะซึ่งไม่ใช่เรื่องที่น่าอายอีกต่อไป
อืม ธรรมชาติ ครับ
ค่ะ
เพราะอาจจะมีคู่แต่งงานหลายคู่นะคะไม่มีเพศสัมพันธ์กัน
ครับ
ค่ะ
อืม
สุดท้ายพอคลอดลูกก็ต้องแยกทางกันไป
โอ
โอ้
นะคะซึ่งต้รงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสงสารนะคะ
คุณโมสบายใจได้เลยนะครับสามีไม่ต้องหนีไปไหนแล้ว
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวคุณสื่อสารกับคุณแฟนเยอะๆแล้วก็มีความสุขกันเยอะๆครับ
ค่ะ กลับมาชูรักชูรสกันได้ใหม่คืนวันพฤหัสบดีหน้านะคะ คืนนี้ลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์หลับฝันดี สวัสดีค่ะ
ไม่ไขว่คว้า แล้วถ้ามาไม่ใช่ปอไม่เอาเพราะเสียเวลาอายุมากแล้ว มันเป็นเรื่องของ feeling ไม่มีเคล็ดลับเชื่อปอ คนนี้เรารัก ถ้าเรารักแล้วเราดูโง่ไง แต่เรา happy ที่จะรักก็รักไป แต่ถ้าอีนี่เราเราไม่รักอะแต่เรา happy ก็เรื่องของคุณ แล้วแต่ whatever มันเป็น feeling ค่ะยังไงก็ชีวิตใครชีวิตมันนะคะ บางทีใช้สมองกับหัวใจว่าใครพูดอะไรอย่าไปเชื่อทฤษฎีมันน้ำเน่าอะนะคะ ใช้ความรู้สึกเราโง่ก็ได้ ถ้าเรารักเขาจบ
แต่ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก ชอบ